สรุปผลการดำเนินงานกสนตำบล 5. ดีพรีเมียมกสนตำบลสะพังประจำปีงบประมาณ2,564กสนตำบลสะพังสังกัดกศนอเํเภอบ้านแทนน่นสำนักงานกศนจังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่ที่หมู่ที่4ตำบลสะพังอําเภอบ้านแทน่นจังหวัดชัยภูมิภายใต้การบริหารงานโดยนางชุติพรเพ็ญจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัตราไยมีบุคลากรรวม3คน 1. นางสาวอัสดางดังเชยภูมิหัวหน้ากศน,นตำบล 2. ในายอภิเชษแผ่นผาครูกศน,นตำบล 3. านายขวัญชัยแสนตันครูประจำศูนย์การเรียนจุมชนกศน,นตำบลสะพัง ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนและการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชนกศนตบลสพังได้ดำเนินการตามนโยบายกศน .5 ดีพรีเมียมดังนี้ด้านที่1่ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการดีมีดกศน,นตบนสะพังได้ทำการบันทึกข้อมูลครบถ้วนถูกต้องสอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของกศน,นตบลกศน,นตบนสะพังมีจำนวนนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน197คนมีนักศึกษาที่รับผิดช,ชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20ชั่วโมงขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ80%มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบระดับชาติหรือเอเคิดเป็นร้อยละ5.78%มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ80.52%มีจำนวนนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับ มีผลสำลีทางการเรียนเฉลี่ย2.00ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ73.15%การศึกษาต่อเนื่อง126คนมีการวิเคราะห์นักศึกษาและสำรวจความต้องการของนักศึกษาเพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักศึกษามีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านช่องทาง Google Classroom เพื่อขาย facebook และ y o youtube การจัดการศึกษาต่อเนื่องการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพหลักสูตรช่างเชื่อมมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน12คนหลักสูตรการทำบายสีมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน8คนหลักสูตรการจับผ้าในงานพิธีมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน7คนการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน17คนคการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน17คนคการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและ,กะเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดลมีผู้ผ่านการอบรมจำนวน5คน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวน187คนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน9คนห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน1,200คนด้านที่2ส,สภาพแวดล้อมทางกายภาพกศนตบมสพังจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อใช้ในการก่อสร้างในปีพศ2562ถึง2563มีอาคารเป็นเอกเทศมีอุปกรณ์ครุภัณฑ์พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนจัดเป็นสัดส,ส่วนและมีความปลอดภัยมีการจัดกิจกรรม5สอ,อย่างสม่ำเสมอสะอาดร่มรื่นทำให้ผู้มารับบริการมีความรู้สึกประทับใจดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศนตำบลสะพังมีสื่อการบริการที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่นมีบริการฟรีอินเทอร์เน็ต WiFi คอมพิวเตอร์หนังสือพร้อมให้บริการสำหรับผู้รับบริการและยังสามารถออกบริการนอกพื้นที่ได้ด้านที่3กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการมีผลเชิงประจักษ์โดดเด่นและมีผลการปฏิบัติที่ดีด้านที่4ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพก็สน,นตำบลสะพังได้ดำเนินการจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในชุมชนแหล่งเรียนรู้และมีการทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่า,ขายเพื่อร่วมการจัดกิจกรรมทั้งในระดับพื้นที่และในระดับอำเภอร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันนิเทศประเมินผลด้านที่5้ o พุทธอินโนเวชั่นมีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีรหัส QR code ในการบริหารจัดการก้อนสนบลเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการและยังสามารถให้ผู้รับบริการนำไปเป็นแบบอย่างและนำไปพัฒนางานได้ต่อไป